สองฝักนี้เนี่ยประมาณเกือบขวดขวดขวดแก้วครับขวด
ขวดแก้วขวดขวดเบียร์ได้ไหมพี่
ขวด ขวดเบียร์ครับประมาณนั้น ถ้าเต็มที่นะ
ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่เต็มที่นะครับสองฝักสองฝัก
อืม
ดู
อืม
ดูได้ครับ ดูได้แต่ห้ามหักนะครับเสียดาย <laughs> ได้หมดครับ
ใหญ่มากใหญ่มากครับใหญ่ใหญ่จริงๆเท่าแขน
ได้สองฝักด้วยนะครับต้นหนึ่งต้นหนึ่ง
ต้นหนึ่งได้สองฝักด้วย
ครับอืมไม่ใช่แต่ข้างนอกนะครับดูข้างในครับ
อ่าดูข้างในอ่ะ
นี่ครับข้างใน
ใหญ่จริงครับ
ข้างในดูข้างในเลยครับ
สวัสดีครับพี่ราชครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับวันนี้นับจากคราวที่แล้ว
ครับ
เนาะวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดที่เราเจอกันวันนี้ก็สิบกว่าวันแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
ไหนบอกว่าจะเก็บเกี่ยวแล้ว
ก็ผลผลิตยังไม่เต็มที่ครับ
ยังไม่เต็มที่
ครับ
ยังโตได้อีก
ใช่ครับ
คิดว่าคาดการว่าอีกกี่วันครับถึงจะเก็บเกี่ยวได้
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
โอ้โหอีกอาทิตย์หนึ่งแสดงว่าก็ยังความหมายคือที่ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชตารถเกษตรคันไถก็จะโตขึ้นอีก
ใช่ครับ
แสดงว่าเงินก็เหลือเยอะขึ้นสิครับทั้ง
ใช่จะได้น้ำหนักเพิ่มเยอะขึ้นครับ
น้ำหนักของผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้น
ครับ
ครับผมถามนิดนึงวิธีการที่เราเปลี่ยนมาใช้ตัวสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชตารถเกษตรคันไถ
ครับ
ทำไมถึงถึงคิดทดลองใช้ตัวนี้ครับ
ก็อยากทดลองอะไรใหม่ๆเข้ามาครับแล้วก็
อยากทดลอง
แล้วก็อยากลองดูถ้าดีจริงก็บอกต่อครับ
ถ้าดีจริงก็บอกต่อแล้วตอนนี้มันดีจริงไหมครับ
ดีครับ
พี่พี่ประเมินว่าประเมินว่านะครับ
ครับผม
เดิมที่เราไม่เคยใช้นะครับ
ครับ
น้ำหนักต่อครั้งหรือหรือต่อการผลิตตอนรอบนี้ครับกับรอบที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ต่างกันอยู่ครับฝักใหญ่มากครับ
ฝักใหญ่มาก
ต้นสมบูรณ์ดีครับ
เทียบเทียบกันได้เลย
ครับได้ครับ
แสดงว่าน้ำหนักดีขึ้น
ใช่ครับ
น้ำหนักดีขึ้นแสดงว่ากำไรก็เยอะขึ้น
ใช่ครับ
แล้วต้นทุนที่เราลงทุนไปในแปลงที่เราใช้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะลดลงด้วยครับ
จะลดลงคือเดิมที่เราเคยใช้ปุ๋ยเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระสอบเท่าไหร่ครับ
พันกว่าครับ
พันกว่าพันสี่พันห้าพันเจ็ด
พันสี่พันห้าครับ
ครับตอนนี้เราลดอัตราลงมาจากเดิม
ครับ
คือ ใช้อัตราส่วน
หนึ่งต่อหนึ่งครับ
ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชหนึ่งส่วน
ครับ
แล้วปุ๋ยเคมีหนึ่งส่วน
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าถ้าตอนนี้ของพี่ทัศน์ปลูกกี่ไร่นะครับ
หกไร่กว่าครับ
หกไร่กว่าแสดงว่าใช้เคมีจากเดิมที่เราใช้คือหกลูก
ใช่ครับ
แล้ว อันใหม่นี่ก็คือลดไปสามลูกถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เคมีหายไปสามลูก
ใช่
แสดงว่าถ้ากระสอบละพันห้า ก็เซฟต้นทุนไปสี่พันห้า
ประมาณนั้นครับ
อืม เยี่ยมนะดีนะครับแล้วถ้าผลิตผลเพิ่มขึ้น จากเดิมประมาณการที่เราเคยใช้เคมีร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ต่อไร่ใช้ได้น้ำหนักกี่ตันครับ กี่กิโล
ก็ สองสามตันครับ
สองสามตัน
ครับต่อไร่
แล้วตอนนี้ล่ะครับประเมินว่าจะได้สักกี่ตัน
เยอะกว่าสามแน่นอนครับ
เยอะกว่าสามเอ่อ เยอะกว่าสามแสดงว่าถ้าเดิมใช้ได้สองตัน
ครับ
ตอนนี้เพิ่มมาอีกเป็นสามตัน
ครับ
แสดงว่าเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับต้องรอดูวันที่เก็บผลผลิตครับ
ต้องรอดูวันที่เก็บ ได้เลยแล้วเรามาดูกันนะครับ
ใช่ครับ ใบก็จะใหญ่ต้นสูงครับแล้วก็ฝักมัน ยาวๆจากยาวแล้วก็อ้วน
อ้วน
ใหญ่ใหญ่มากครับ
ใหญ่ มันยังใหญ่ๆกว่านี้อีกไหม
สอง กว่านี้ครับถ้าเราอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเราจะเก็บใช่ไหมครับ
ใหญ่กว่านี้ ครับ
มันก็จะเพิ่ม เพิ่มไอ้เม็ดขึ้นมาอีก
อืมความหมายคือฝักมันจะโตขึ้นอีก
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้ยังยังไม่เต็มที่ครับเม็ดเม็ดยังไม่เต็มที่
ยังไม่เต็มที่ เหรอครับ เม็ดยังไม่เต็มที่พี่ลองเข้าไปยืนดูหน่อยใกล้ๆหน่อย
เนี่ยครับ ประมาณจะประมาณนี้ ต้นจะสูง
ต้นจะสูง
สูงแล้วก็ใหญ่ฝักก็จะโตด้วยครับ ต้นนี้สองฝัก สองฝัก
อืม
ได้หมดครับ
ครับนับจาก คราวที่แล้วนะครับที่เราพามาชมสวนข้าวโพดสวนเกษตรที่ปลูกข้าวโพดหวานให้กับเรานะครับเป็นแปลงทดลองนะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพพืชตารถเกษตรคันไถ คราวที่แล้วเรามากันวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็สิบกว่าวันนะครับ ลองดูความเติบโตซึ่งผมได้ถามกับทาง เจ้าของสวนนะครับที่ปลูก โดยใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพตารถเกษตรคันไถเนี่ย อัตราการเติบโตของข้าวโพด ยังคงจะเติบโตต่อไปได้อีกซึ่งจริงๆเรานัดกันว่าเราจะเก็บผลผลิตวันนี้นะครับแต่ด้วยความที่ข้าวโพดเรายังเติบโตได้อีกนะครับยังทำ ยังสามารถขยายเพื่อเพื่อเพิ่มผลผลิตทำให้น้ำหนักดีขึ้นใหญ่ขึ้น ชาวสวนก็เลยบอกว่า ขอเลื่อนการเก็บออกไปก่อนให้โตเต็มที่กว่านี้ ท่านที่สนใจจะใช้ ผลิตภัณฑ์สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชตารถเกษตรคันไถ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด แล้วท่านจะมีเงินเหลือเหมือนพิทักษ์ สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชตารถเกษตรคันไถ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ใช้แล้วเงินเหลือ